กลับมาพิสูจน์เรื่องจริงกันต่อนะครับกับภาพเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ยครับเกิดขึ้นที่กลางงานศพของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ผูกคอตาย และในงานก็จะมีพิธีเผาศพ แต่แล้วจู่ๆนะครับก็มีญาติของผู้เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับมีอาการคล้ายๆกับถูกวิญญาณนี้เข้าสิง ลงไปนอนกรีดร้องที่กลางศาลาวัดแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรม ให้รื้อคดีขึ้นมาใหม่ โดยที่พยายามที่จะบอกว่า เขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ผู้ที่มาร่วมงานนับร้อยคนต่างตกตะลึงและพากันวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาทำให้ญาติๆต้องระงับในการเผาศพและส่งร่างผู้เสียชีวิตให้กับแพทย์นิติเวชหาสาเหตุในการเสียชีวิตอย่างแท้จริง เราไปย้อนดูภาพเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันเลยครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu.
รักแม่วกไม่กล้าทำเนาะเขารักแม่วกไม่กล้าทำเนาะ ทำไมเป็นอย่างนี้ลูก
อาการกรีดร้องและพร่ำเพ้อโดยไม่รู้ตัวของหญิงวัย 60 ปีทั้งสองคน กลางงานศพของหลานชายที่จังหวัดชัยภูมิทำให้ญาติพี่น้องและผู้ที่มาร่วมงานนับร้อยคน ต่างพากันตกตะลึง และเชื่อกันว่าเป็นอาการถูกวิญญาณของผู้ตายเข้าสิง เพราะเรียกชื่อตัวเองอยู่ตลอดเวลา และขอร้องว่าอย่าเพิ่งเผาศพสลับกับโวยวายว่ามีคนทำร้ายให้จับตัวมาสอบสวน
ตีมึงใครตีมึงบอกมา คนไหนมึงน่ะมึงดูหน้ามันดิ ไอ้คนไหนบอกลุง บอกเสีย บอกลุง เดี๋ยวลุงจะดูให้
รู้กันผมมันจับผมทำอย่างนี้ผม
อ๋อมันมัดผมยังไง
ผมไม่อยากเหยียบตายอ้อม ช่วยผม
ช่วยอยู่บอกมามันเป็นยังไงมันยังไงบอกมา
เอามันมาสอบสวนกัน
เอามาสอบสวนไป เอามาสอบสวนได้ไหม
ความโกลาหลเกิดขึ้นในงานเผาศพของวัยรุ่นชายอายุ 17 ปี ที่พบว่ากำลังพยายามผูกคอตายและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ก่อนที่ญาติจะจัดงานศพและเตรียมพิธีเผาที่วัดสันติธรรมอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิ แต่เหตุที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อป้าของผู้ตายคือนางเติมโตมานิตและนางตุ๋ยโสมพีเกิดกรีดร้องและมีอาการคล้ายถูกวิญญาณของหลานชายเข้าสิงร่าง
ทำหกทำไม ทำหกทำไม ลูกนะ แม่ขอ ทำหกทำหกรักแม่หกรักแม่ หกทำไม รักแม่หกไม่กล้าทำน้องหกรักแม่หกไม่กล้าทำน้อง ทำไมเป็นอย่างนี้ลูก ลูกไม่กล้าทำตัวเองเนาะผมไม่กล้าทำตัวเอง
อาการผีเข้าของทั้งคู่ทำให้ญาติญาติเชื่อว่าเป็นการสื่อสารของวิญญาณผู้ตายที่พยายามร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากวันเกิดเหตุมีผู้มาพบเขาพยายามผูกคอตายที่ประตูเหล็กหน้าบ้านแฟนสาวทำให้ญาติทุกคนต่างเคลือบแคลงใจและสงสัยว่าหลานชายไม่น่าคิดสั้นจึงตัดสินใจยกเลิกพิธีเผาศพกลางคันก่อนไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อให้ตำรวจส่งศพไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์หาสาเหตุการตายที่แท้จริง
เราเชื่อไหมว่าลูกชายจะกล้าผูกคอตาย
แต่ที่ฉัน
กับเรื่องเนี้ย
ฟังที่ผ่านมาตอนแรกก็คิดว่าใช่แต่ฉันฟังมาเรื่อยมาเรื่อยเพราะว่าเหตุการณ์มันทำให้ฉันไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่า ทะเลาะกันอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
แล้วตอนนี้ก็ได้ยินจากคำจากแฟนเขามาว่าคล้ายๆแบบ เขาจะพูดว่าอดไม่ได้อะไรครับเนี่ยที่ไปโรงพยาบาลครั้งแรกเลยแต่เขาก็ไม่พูดต่อว่าอะไร
อืม
แม้ญาติผู้ตายจะเชื่อว่าการตายของหลานชายจะมีเงื่อนงำแต่ทางพนักงานสอบสวนได้เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุและสภาพศพยืนยันว่ายังไม่พบพิรุธหรือหลักฐานที่ชี้ไปถึงการฆาตกรรม ขณะที่การสอบสวนพยานหลายปากก็ให้การไปในทิศทางเดียวกันว่าผู้ตายกับแฟนสาวมักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำโดยก่อนเกิดเหตุฝ่ายชายได้ตามไปง้อขอคืนดีที่หน้าบ้านฝ่ายหญิงแต่ไม่สำเร็จจึงคิดสั้นฆ่าตัวตายเพื่อประชดรัก เหตุการณ์ที่ชวนให้เกิดคำถามถึงอาถรรพ์วิญญาณมาเข้าสิงญาติเพื่อร้องขอความเป็นธรรมครั้งนี้แม้จะอยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติที่ไม่สามารถหาข้อพิสูจน์ได้ว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่แต่ทางญาติผู้ตายก็ยังไม่ด่วนสรุปเพราะยังคงเฝ้ารอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ถึงสาเหตุการตายที่ชัดเจนอีกครั้งเพื่อที่จะได้ตัดสินใจว่าจะดำเนินการทางคดีความต่อไปหรือไม่
มาถึงช่วงรู้เล่ห์ทันภัย เพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมโจรภัยสังคม ปัจจุบันนี้นะครับเราจะเห็นกลุ่มคนนะครับออกเรี่ยรายรับบริจาคตามถนนต่างๆตามที่สาธารณะโดยอ้างว่ามาจากมูลนิธิ พยายามที่จะหว่านล้อมหรือบางครั้งจู่โจมกดดันจนหลายคนนั้นต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินเพื่อตัดความรำคาญแต่ความเป็นจริงนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีของการทำมาหากินของแก๊ง 18 มงกุฎที่พยายามตะเวนทำมาหากินด้วยการเรี่ยรายเงิน เราจะมีวิธีตรวจสอบกลุ่มคนบาปในคราบนักบุญอย่างไรเพื่อไม่ให้หลงกลแก๊งนี้ไปติดตามเรื่องนี้กับคุณสันสนีมีชูสารครับ
ช่วงรู้เล่ห์ทันภัยกับดิฉันสันสนีมีชูสาร เรื่องราวเตือนภัยค่ำคืนนี้พาไปดูกลโกงของแก๊ง 18 มงกุฎในคราบนักบุญ นั่นก็คือบรรดากู้ภัยเถื่อนค่ะ พวกเขาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิออกเรี่ยรายไปทั่วประเทศ ล่าสุดนั้นถูกรวบได้ขณะเรี่ยไรในตลาดบ่อวินจังหวัดชลบุรี โดยอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิเรี่ยไรเพื่อขอบริจาคทำบุญลงศพ รูปแบบและวิธีการของแก๊ง 18 มงกุฎกลุ่มนี้เป็นอย่างไร และเราจะมีวิธีการสังเกตไม่ให้ตกเป็นเหยื่อโจรได้อย่างไร ไปชมจากรู้เล่ห์ทันภัยค่ะ
ในนามของสมาคมครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมบริจาคนะครับสมทบทุนหรือเป็นกองทุนอาหารกลางวันและกองทุนการศึกษานะครับครับเพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนครับที่ยากไร้ด้อยโอกาสนะครับเรียนดีครับแต่มีฐานะยากจนในปัจจุบัน
นิตยาปินตาถูกตำรวจสภ.บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีรวบตัวได้ พร้อมของกลางบัตรเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธคุณธรรมจากกรุงเทพมหานคร และเอกสารร่วมทำบุญ ในระหว่างที่เธอพร้อมเพื่อนร่วมแก๊งตระเวนเรี่ยรายขอรับบริจาคเงินจากชาวบ้านและร้านค้าในตลาดบ่อวิน นิตยาบอกว่าเดินทางมาด้วยกัน 3 คน โดยเช่ารถมาในราคา 800 บาทต่อวัน 18 มงกุฎในคราบนักบุญรายนี้สารภาพกับตำรวจ โดยอ้างว่าซื้อใบเสร็จรับเงินมาจากมูลนิธิพุทธคุณธรรมในราคาเล่มละ 300 บาท ก่อนจะนำมาเดินเรี่ยรายตามที่ต่างๆ เชิญชวนให้ร่วมบริจาคทำบุญลงศพและผ้าห่อศพไร้ญาติ ก่อนจะนำเงินที่ได้ตามใบเสร็จแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกแบ่งให้มูลนิธิ 40% ขณะที่ 60% ที่เหลือนำมาแบ่งกันเองกับพวก ตำรวจยอมรับว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอบ่อวินและใกล้เคียงอยู่บ่อยครั้งว่ามีกลุ่มคนมาขอรับบริจาคทำบุญลงศพหรือซื้อผ้าขาวห่อศพโดยจะมาครั้งละ 3-5 คนใช้รถยนต์ปิกอัพติดสติ๊กเกอร์หน่วยกู้ภัยและแต่งกายคล้ายเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยถือสมุดซึ่งมีภาพกิจกรรมต่างๆอ้างให้ช่วยกันทำบุญช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ตามพื้นที่ราบสูงหรือตามชนบทที่ขาดแคลนหรือบางครั้งให้ช่วยทำบุญซื้อโลงศพพร้อมผ้าดิบห่อศพในราคาตั้งแต่หลัก 100 ถึง 3,000 บาทโดยใช้วิธีการเดินเคาะประตูตามห้องเช่าบ้านพักหรือตามห้างร้าน
เมื่อเรารับแจ้งจากประชาชนนะครับ ว่ามีการมาเรี่ยไรในตลาดต่างๆนะครับ เราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบนะครับ หากพบว่า ไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ทางเราก็จะทำการจับกุมนะครับ แล้วนำมาเปรียบเทียบปรับที่สถานีตำรวจนะครับ พร้อมทั้งผลักดันออกนอกพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับ ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่อีกครับ
ผมเป็นร้านค้านะครับเมื่อมีมูลนิธิเข้ามา เราก็ต้อง สอบถามเขาว่าเขาเป็นใครมาจากไหน นะกว่าเราจะรู้เรื่อง ว่าเป็นมูลนิธิที่ไม่น่าเชื่อถือ ผมเองก็ต้องเสียเวลาแหละครับเสียเวลาในการค้าขาย นะซึ่งถ้ามีพวกมูลนิธิพวกนี้ หรือพวกสิงโตอะไรพวกนี้เข้ามาบ่อยๆ ก็จะทำให้เสียเวลาในการ ทำมาค้าขายครับ
ทีมงานรู้เล่ห์ทันภัยได้สอบถามอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมในพื้นที่อำเภอบ่อวินได้รับคำยืนยันว่ามูลนิธิกู้ภัยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายจะไม่เดินสายออกเรี่ยไรแบบนี้
นโยบายในพื้นที่นะครับที่ผมดูแลมาทั้งหมดก็ไม่มีการที่ว่าให้ลูกข่ายออกไปเรี่ยไร เดินเรี่ยไร หาเงินแบบนั้น ว่า ช่วยเหลือ บริจาคโลงศพผ้าดิบอะไรงั้นของเราไม่มีครับไม่มีที่ว่าจะต้องไปเรี่ยไรงั้นของพวกเราคือถ้าเรี่ยไรคือจริงๆคือต้อง กรณีที่ว่าน้ำท่วม ไฟไหม้ภัยแล้ง เราจะตั้งเต็นท์ขออนุญาตให้มันถูกต้อง
ไม่เพียงพื้นที่บ่อวินที่ตกเป็นพื้นที่เป้าหมายของแก๊ง 18 มงกุฎ ข้อมูลจากตำรวจยืนยันว่ามิจฉาชีพหลายกลุ่มตระเวนหากินในรูปแบบนี้ทั่วทุกภาคของประเทศอ้างเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิอื่นๆมากมายหลอกให้ร่วมทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสคนชราบริจาคซื้อโลงศพให้ศพไร้ญาติไปจนถึงช่วยเหลือผู้เดือดร้อนใน3จังหวัดชายแดนใต้
ก็ไปซื้อแบบว่าช่วยเด็กกำพร้าเด็กพิการนะครับผม
ผมขออนุญาตใช้เสียงครับรบกวนทุกท่านสักครู่หนึ่งนะครับขอโทษครับ ครับคือผมเป็นเจ้าหน้าที่อาสาครับฝ่ายจัดหาทุนนะครับจากสมาคมสงเคราะห์ผู้ประสบภัยครับวันนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่ครับให้ลง
นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปช่วงกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ครับในนามของสมาคมครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับร่วมบริจาคนะครับสมทบทุนหรือเป็นกองทุนอาหารกลางวันและกองทุนการศึกษานะครับ
เป็นภาพและเสียงชายนิรนามที่อ้างว่า เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย เปิดประตูรถตู้สายกรุงเทพนครราชสีมาเพื่อขอเรียรายเงิน
ครับเพื่อนำไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนครับที่ยากไร้ด้อยโอกาส
พี่ยอมรับว่าในส่วนกู้ภัยของแต่ละมูลนิธิเขาไม่ได้มาเรี่ยไรนะแต่พี่ไม่กู้ภัยพี่แอบอ้างไง เอากู้ภัยมาหากินไงครับถูกไหม
เช่นเดียวกับคลิปนี้ที่พลเมืองดีบันทึกไว้ได้ขณะที่ชายคนนี้ขึ้นไปขอเรี่ยไรเงินบนรถไฟที่จังหวัดสระแก้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ดีเลยใช่ไหม ใบขออนุญาตเข้าเรียอะไร
และคลิปสุดท้ายเป็นคลิปที่อาสากู้ภัยนครสวรรค์บันทึกไว้เมื่อ2 ปีก่อนเมื่อพวกเขาสามารถจับพิรุธของกู้ภัยเถื่อนรายนี้ได้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่แก๊งกู้ภัยเถื่อนก็ยังใช้ลูกไม้เดิมๆออกหากินในคราบนักบุญอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลจากเพจคนกู้ภัยบน Facebook มีการออกมายืนยันว่านโยบายของมูลนิธิหรือกู้ภัยที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องทั่วประเทศนั้นจะไม่มีการส่งอาสาสมัครออกมาเรี่ยไรแต่จะให้ประชาชนไปทำบุญที่ศาลเจ้าหรือมูลนิธิด้วยตัวเอง การออกมาเรี่ยไรจะทำเฉพาะเกิดเหตุภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จำเป็นต้องระดมทุนเท่านั้นโดยจะแสดงตัวและจุดประสงค์รวมทั้งกำหนดสถานที่ขอรับบริจาคชัดเจน ตรงกันข้ามกับกู้ภัยเถื่อนจะสวมชุดยูนิฟอร์มมีบัตรประจำตัวเดินเรี่ยไรตามห้างร้านสะพานลอยหรือบนรถโดยสารแล้วนำเงินที่ได้เข้ากระเป๋าตัวเอง ตำรวจฝากเตือนว่าการบริจาคเงินถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลดังนั้นหากพบเจอกลุ่มแก๊งที่มีลักษณะแบบนี้ขึ้นอยู่ที่แต่ละคนว่าจะยินยอมบริจาคเพื่อให้เขานำเงินเราเข้ากระเป๋าตัวเองหรือจะปฏิเสธแล้วเดินจากไป ตำรวจฝากบอกมาว่าหากพบเห็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิหรือกลุ่มเชิดสิงโตเดินเรี่ยไรไปตามบ้านหรือในชุมชนให้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเพื่อเข้าตรวจสอบทันทีค่ะ เพราะหากเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิตัวจริงแล้วนั้นก็จะไม่เดินเรี่ยไรแบบนี้และหากคุณผู้ชมต้องการที่จะร่วมบริจาคโลงศพสามารถเดินทางไปยังมูลนิธิที่น่าเชื่อถือได้โดยตรงเป็นดีที่สุดค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเพราะคุณต้องรู้กลโกงรู้ทันเล่โจรกับรู้เล่ทันภัย
ขอย้ำนะครับว่าหลายเรื่องราวที่นำมาเตือนภัย เราได้ข้อมูลมาจากแฟนๆรายการของเรามาช่วยกันแจ้งเบาะแสหรือข้อมูลให้กับทีมงานรู้เล่ทันภัย ในเรื่องราวต่างๆที่อยากจะแบ่งปันคนในสังคมให้รู้เท่าทันโจรได้ที่ช่องทางต่างๆเหล่านี้ครับ ช่วงหน้าพิสูจน์ความเชื่อรับเทศกาลวาเลนไทน์กับตำนานความรักที่ยิ่งใหญ่ของศาลเจ้าแม่สามมุกสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรีที่บรรดาคู่รักต่างพากันไปบนบานขอให้รักมั่นคงยาวนาน